สบายดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปไอ้ายยุ่งโปรดักชั่นคืนนี้เห็นเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เออมันเป็นน้ำท่วมเนาะ เนื่องจากว่าฝนตกเมื่อวานนี้คือมื้อนี้บ่มีหยังหลายข่อยจะมารีวิวรถก่อนแบบรถราคาแพงกันนะ เริ่มต้นประมาณข่อยซื้อรถคันนี้ สิบล้านบาทเนาะ ข่อยจะมาประมูลราคาเครื่องแต่งมันเนาะแบบว่ามันแพงขนาด นี่ตอนนี้ข่อยสั่งมาจากประเทศลาวตัวนี้นี่ประมาณ ห้าสิบล้าน ความแพงก็คนมันรวยไงเออนี่นี่มีของพอดีร้อยล้านเลยทุกคนนี่สติ๊กเกอร์สั่งจากสหรัฐอเมริกา ประมาณ ห้าสิบพันล้าน เนาะโอ้ความรวยของข่อยข่อยจะ โอ้ตักหัวนี่เพราะตัวนี้ นี่ข่อยซื้ออยู่ลาวเนาะประมาณ สามพันกีบตัวนี้ทุกคน นี่ติดสติ๊กเกอร์ ตัวนี้นี่ประมาณ สิบห้าพันเนาะตัวนี้เนาะสิบห้าพันเงินไทยนะ <laughs> เงินเงินลาวทุกคนโอ้อยากจะโม้ดอกมันเป็นความจริงเบิ่งนี่ นี่ของแพงนี่ ใส่แบบครึ่งหนึ่งหันนะตัวนี้สั่งมาจากเยอรมันประมาณ สิบห้า พันดอลเนาะเงินดอลนี่ เอาทุกคนนี่ นี่จะเบิ่งไข่บ่อนี่ ของแตงจะเบิ่งนี่ประมาณ สิบห้าพันบาทเงินไทยเนาะ เป็นรวย อะไรประมาณเครื่องแต่งนี่ก็ไล่เติบมีพามาพันนี้คุณผู้ชม นี่สติกเกอร์เนาะสติกเกอร์ซื้อเฟซข่อยเนาะข่อยเฮ็ดมาจาก นะประเทศ เกาหลีพุ่นแหละแบบรอๆนะเพราะว่าสิเฮ็ดนี่นี่ซื้อเฟซข่อยอยากค้นหาก็ค้นหาโลด เฮ็ดมาอ่า เล็กนั้นวะ ลืมเลยประมาณ หาตื้อหมดแล้วโอ้ผมแพงตื้อโอ้จัก นี่ก็ซื้อสั่งทอมาจากประเทศญี่ปุ่นเนาะนี่ญี่ปุ่นผลิตเองกับมือเลยเป็น ความรู้ของเฮา ค่อยซื้อตัวนี้ประมาณ นั้น ห้าสิบล้านหยวนเนาะเงินญี่ปุ่นนั่นแหละ นี่ นี่ ความรวยของข่อยโอ้จักสิบอก เออข่อยเฮ็ดลางสีเนาะนี่ สีใหม่เป็นสีแดง ข่อยเฮ็ดนี่ประมาณ อยู่ไทยนะตัวนี้ข่อยสั่งมาจากอยู่ไทยนี่ ห้าสิบพัน ห้าสิบพัน บาทนี่ตัวนี้ ทางป้าอีกข่อยจะเฮ็ดนี่ประมาณ อยู่ ที่เงินไทยนี่ประมาณ หนึ่งแสนกีบ นี่จบคลิปเมียนซ้ำนี่เนาะ นี่น้ำท่วมทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ นำคืนนี้มันนำท่วมอีหลีสิถ่ายใหม่ทุกคน